รักในความหมายของน้อยก็คือความเข้าใจกัน ความเชื่อใจกัน และสามารถยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันได้
รักของผมก็คือการเข้าใจ การให้อภัยการเข้ากับครอบครัวของเราได้ครับอยู่กันอย่างมีความสุข
ตอนนั้นรู้สึกว่าน่าจะสมัยม.ต้นนะคะที่โรงเรียนหาดใหญ่อำนวยวิทย์โอมเขาเข้ามาตอนม.3 ค่ะ
เผอิญว่าเรามีโอกาสได้อยู่ห้องเดียวกันนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้มาก
ตอนแรกที่เจอกับโอมนะคะ ก็รู้สึกเฉยๆมากกว่า ตอนนั้นเรายังเด็กแล้วเราจะโฟกัสเรื่องเรียนจะมากกว่า
น้อยก็จะเป็นคนเข้ากับสิ่งที่เราเป็นได้ครับไม่ว่าเราจะชอบอะไรเขาจะเป็นคนที่คอยดูแลเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทุกข์หรือจะสุข
โอมเป็นคนที่ใจเย็นเข้าใจเราทุกเรื่อง เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เวลาเรามีปัญหา เขาก็เป็นคนแรกเลยที่คอยอยู่เคียงข้างเราแล้วก็รับฟังเรา คบกันมานับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ 13 ปีค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญ เป็นวันที่เราเริ่มต้นชีวิตคู่กัน
มันถึงเวลาของการใช้ชีวิตแล้วครับว่าเราจะต้องใช้ชีวิตคู่กันตลอดไป มันถึงเวลาของมันแล้ว ที่เราจะเริ่มสร้างชีวิตกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เดินจับมือกันไปจนตลอด
เมื่อก่อนเป็นยังไง วันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม
ขอบคุณที่เลือกเราเป็นคู่ชีวิต